สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
บัณฑิตวิทยาลัยขอส่งความสุขปีใหม่แห่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับทุกๆท่านนะครับ ขอให้ปีนี้เป็นการเริ่มต้นแห่งสิ่งใหม่ๆ และทุกท่านจะก้าวไปได้ไกล บัณฑิตวิทยาลัยขอเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของทุกๆท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ